สวัสดีครับพี่น้องอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็เจอกันยามเช้าอีกครับเข้าป่าให้หาเห็ดคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิพามาเลาะเบิ่งว่าสิมีเห็ดหยังลงเรือให้เก็บอีกอยู่บ่ หลังจากเห็ดบด เก็บไปแล้วบัดนี้ก็มาเลาะเบิ่งใหม่ครับ ว่าสิมีนอกเหนือจากเห็ดบดแล้วมีเห็ดหยังเพิ่มอีกบ่ครับ นี่บ่าวซิดมาก็มีเสียงฮ้องออดแอดออดแอดอยู่คือเสียงเขียดแม่หนาวครับพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยอากาศหนาวแล้วมื้อนี้ก็ได้มาพัดนี่ครับ เห็ดไข่เด้อพี่น้องเอ้ยเช้านี้ก็ได้ มายามเช้าครับ เช้านี้ก็เป็นมานแล้ว เห็ดไข่หนาแตกพี่น้อง นี่อีกดอกนึงครับ มื้อนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องอู้ยนี่อีกดอกนึงครับอู้ยได้การได้การพี่น้องเลย มื้อนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อครับที่ บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาหาเห็ด พวกนี้ครับมาผัดเจอก็ได้เก็บใส่ถุงคือเก่าแล้วครับ อ่านี่อีกดอกนึงครับพอดีจูมเลยดอกนี้ เห็ดไข่อีกสองดอกครับพี่น้อง เห็ดบดขอนนี่พี่น้อง ออกบ่หลายก็ยังพอได้เก็บอยู่ครับ พอดีกำพลึกกำพลึกเลยครับพี่น้องนี่ โอ้สวยสวยสวยครับ โอ้ พอดีเก็บยากนี่ครับ ไข่อีกสามดอกครับ สามดอกนี่ก็เหี่ยวแล้วพี่น้องเลยเพราะว่าฝนบ่ตกครับ มันเป็นเห็ดไข่โต้ลมหนาวก็ประมาณนี้แหละครับ เห็ดไข่กับเห็ดบดออกมาพร้อมกันก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับเห็ดไข่ก็ได้ แต่ยามนี้เห็ดไข่นะหอมอยู่ได้อพี่น้องเลย จูมน้อยครับ อันนี้อีกจูมงามๆเลยครับโอ้ยสวยสวยสวยมากครับพี่น้อง อืม นี่ละที่เก็บมาครับ กระทั่งเห็ดไข่เห็ดบดอยู่น้ำกันเลยครับพี่น้อง นี่อีกดอกนึงครับ จุ่มน้อยครับ ดอกนึงครับ ดอกนี่ก็โหดเหลือกเกินจนหน้าแตกหมดแล้วครับพี่น้อง ดอกนี่แห่งสู้ชีวิตครับ เขาเรียกว่าเห็ดสู้ชีวิตครับออกจนหน้าแตกประมาณนี้ก็ยังออกครับ นี่ก็เป็นการหาของมื้อนี้ครับพี่น้อง ส่วนมากก็เป็น เห็ดไข่กับเห็ดบดครับสองอย่างนี่แหละครับพี่น้องก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ยังเข้ามาให้กำลังใจอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดผู้นี้ครับ สำหรับมื้อนี้ครับสำหรับการหามื้อนี้ก็ได้พอสมควรอยู่ครับพี่น้องก็ส่วนมากก็เป็นเห็ดไข่กับเห็ดบดครับ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านดูแลสุขภาพนำในเด้อครับอากาศหนาวก็เริ่มเข้ามาแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวซิดก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ